สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเจจะพาทุกคนไปเที่ยวยุโรปแบบทริปๆกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนานมากแล้วนะครับ
After a while, I'm sensing a smile.
ทริปนี้นะครับก็จะเป็นทริปพาทุกคนไปทัวร์ถ่ายรูปกันเอาแบบ feel หนาวๆแต่คือเมืองไทยก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะและคลิปนี้นะครับเจก็จะมีแจก preset ด้วยแต่ทุกคนห้ามกรอนะครับเพราะว่าจะมี password อยู่ระหว่างคลิปนี่เป็นไงความยากไหมโอ้โหทุกคนก็ห้ามกอต้องดูต้องดูจนจบเลย
Password เลยเหรอ โทรอะไรก็ยังไม่บอกอีกเหรอคะ
โทรอะไรก็ไม่บอกบอกท้ายคลิปเหมือนเดิมก่อนที่เราจะออกไปถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวขอทำกาแฟกินก่อนเพราะว่าชีวิตไม่ใช่ขาดหวานไม่ได้แต่ขาดกาแฟไม่ได้นะครับไปเริ่มเลย วันนี้นะครับเจ๊ก็มีลูกค้าใจดีก็คือขวดน้ำแคมบูก้าก็มีอยู่สองรุ่นนะครับเป็นรุ่นเอ็ดนาและรุ่นเอ็ดนากริปเป็นขวดน้ำที่มี ทรี in วัน แอล ไอ ดี ระบบล็อกที่สามารถดื่มได้โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาด้วยแค่ใช้ปุ่มกดก็เปิดได้แล้วนะครับขวดน้ำก็จะเปิดเองปิดเองได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถปลดล็อกไปทางไหนก็ได้เราจะเปิดค้างไว้ก็ได้หรือว่าเราจะล็อกเลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันใส่กระเป๋าก็ไม่หกเลอะเทอะแล้วก็ยังมี Snap Clean ด้วยล้างแล้วแทบไม่มีกลิ่นตกค้างเลยทำให้รสชาติกาแฟเนี่ยไม่เปลี่ยนการเก็บอุณหภูมิใช้สแตนเลสเกรดพรีเมียมที่สุดเลยเป็นเกรดเดียวกับการแพทย์นะครับตัวเอ็ดนาเก็บได้ สิบเอ็ด ชั่วโมงส่วนเอ็ดนากริปเนี่ยเก็บได้ สิบแปด ชั่วโมงตัวขวดน้ำเนี่ยก็ดีไซน์สวยนำเข้าจากเบลเยียมนะครับความปลอดภัยเขาบอกว่าเป็น บี พี เอ ฟรีสะอาดปลอดภัยจากสารก่อมะเร็งแน่นอนแล้ววันนี้นะครับเจ๊ก็ขอเลือกตัวนี้ไปด้วยก็คือเอ็ดนาเพราะว่าเป็นขวดเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเหมาะกับการที่เราใส่กาแฟไปกินเดี๋ยวเราไปดูด้วยนะครับว่ากาแฟที่ใส่ไว้เนี่ยไปถ่ายรูปทั้งวันเลยมันยังจะร้อนหรือว่ายังจะอร่อยอยู่หรือเปล่าก็อยู่กันที่ The Mustang Blue นะครับเขาบอกว่าอะไรนะเป็นตึกเก่าแก่เป็นทั้งไรคาเฟ่เป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งโรงพยาบาลเป็นทั้งอาบอบนวดมาก่อนเออเยอะ
โรงแรม เออมาก่อนนะ
เยอะเยอะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก็จะเป็น feel ยุโรปยุโรปหน่อยที่อยู่ในกรุงเทพ
สถานที่เป็นไงคะใหญ่ไหม
ปาดเหงื่อเลยเนี่ยร้อนมากเลยครับมาถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องหานางแบบกันหน่อยเดี๋ยวหานางแบบก่อน ทำไงดีนะทำไงดีนะทำไงดีนะ
เอ้ามาทำอะไรคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวโอ้โหสวัสดีครับโอ้โหรบกวนเป็นนางแบบหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะอ่าจบรายการไป
จบแล้วค่ะ วันนี้ครับ <laughs> มากับเฟรน
สวัสดีค่ะ
นะครับก็มาเป็นนางแบบในวันนี้นะเอามาถ่ายสตรีมยุโรปกัน เนาะ
ได้
ใช่นี่ขึ้นให้ด้วยให้ด้วย จริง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  <laughs> คือมุมไหนนะก็จะเป็นมุมถ่ายแบบชิลๆเดินเดินเผลอๆ
ได้
ตามสไตล์เลยแล้วแต่เดี๋ยวพี่ snap เอา
แบบยุโรปแต่อากาศไม่ใช่
ใช่ ใช่โอ้โหปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อรอบที่สองกัน <laughs> ไปไปไป
You only call me on the weekends when you're out and about. Only chasing highs, you need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good loving, something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen is
รถเมล์มาทีก็คือไทยเลย ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะถ่ายได้ไม่มุมอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือจะเป็นมุมข้างหน้าหนึ่งสองอุ้ยเป็นหนึ่งนะ โอเค ดีเลิศหนึ่ง สอง คือมุมก็อาจจะไม่ได้เยอะหน่อย ก็จะถ่ายแบบหน้าประตูกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยไปเราไปตรงนู้นกันต่อ
ได้ครับ
I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away, I'll kick my shoes.
เสร็จแล้วครับมุมนี้ไม่ได้ยากอะไร คือมุมนี้ถ่ายไปถ่ายมาแอบสวยกว่าตรงนู้นแฮะ เพราะว่ามันมีความแบบ dark dark หม่นหม่นๆนี่ให้เป็นดูรูปนี่มี close up แล้วก็จะมีแบบอย่างเงี้ย
ฟังอะ เหมือนอยู่นี่เลยไหม หนาวมาก เห็นรูปแล้วหนาวเลย หนาว
<laughs> ไปเราไปที่ที่สองกันต่อ เรามาตอนที่ที่สองแล้วนะครับ The David Hotel เป็นสตาร์บัคที่ออกแบบมาเหมือนกับว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศกูจะไปสั่งของเขาแล้วก็เดี๋ยวเราไปหานางแบบกันเหมือนเดิมครับ นะหานางแบบอ้าวอ้าวอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้โหบังเอิญไปปะเนี่ย
ไปเราไปถ่ายรูปกันเหมือนเดิมดีกว่า
ถ่ายรูปกันอีกแล้วเหรอถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ
ตรงนี้แหละ
ได้
เดี๋ยวยิงไปมันได้เดฟอยู่แล้ว
Just give it to me, give it to me, oh, give it to me now. Just give it to me, give it to me, oh, give it to me now. Slow dancing in the night, yeah. I wake you up inside. Uh, I want You're close and tight. Yeah, I want it. My
อยู่ในช่วงพักแล้วพักก่อนนะครับเมื่อกี้ถ่ายไปสองมุมก็เดี๋ยวถ่ายอีกมุมนึงแล้วกันแล้วก็
งั้นเดี๋ยวเฟรมไปซื้อกาแฟก่อนได้ไหม
อ่ะได้
พี่เจเอาอะไรปะคะ
ได้ ช้าก่อนเฮ้ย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 เพราะว่าพี่มี
เอ้ยเอ้ย
ขวดน้ำครับจากแคมบูก้าใส่กาแฟมาตั้งแต่เช้าแล้วยังอุ่นอยู่เลย
อ้าวจริงเหรอแล้วไม่ต้องซื้อกาแฟแล้วปะคะ
ใช่อันนี้คือ ไม่ต้องซื้อจริงๆซื้อก็ได้หรือว่าจะเอามาใส่อันนี้ก็ได้ได้เหมือนกันแต่อันนี้พี่ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วยังแบบ
นี่ก็คือพกมาตั้งแต่เช้าก็คือยังกินได้อยู่ยังร้อนอยู่
ถูกต้องยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม
งั้นหนูไม่ซื้อกาแฟแล้วหนูร้อน
อันนี้เอ้ยพี่พี่กินอันไหนอ่ะ
อ่า ใช่ปะคะ อันไหนก็ได้แต่หนูขอนี้ก่อน
อันนี้คือขวดน้ำมันอะสามารถแบบล็อกได้ดีมากเลย
อืมเออเห็นเห็นสะพายแบบชูบชวาบอยู่ไม่หกเลย
มันไม่หล่น คือ เออใช่อันเนี้ยกดเพื่อกินได้แต่อันนี้ก็คือล็อกสุดก็จะไม่หกอันนี้ใส่มาจริงใส่มาจริงอันนี้โชว์
ซื้อไหมซื้อไหมอันนี้ซื้อ
ซื้อ ไป
ไม่
ไปเราไปซื้อก่อนไปไม่ซื้อเหรอไม่ซื้อแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ซื้อแล้วสวันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
โอเค
ต่อไป
เปลี่ยนท่านั่งได้เลย
<laughs> สควอตโอเคต่อไปก็เป็นท่านั่งกันเนาะ
ถ้าถ้าประจำเฟรนจะเป็นท่านี้ท่าแหกท่าแหก
เป็น อ่า เออขาจะดูยาว
แล้วก็จะแบบ น่าจะแบบ
ถ่ายเลย
น่าจะแบบคะ
หนึ่งสองเป็นหนึ่งนะพี่คงต้องลงไป
ได้ระวังรถนะคะ
ครับ หนึ่งสอง
Feels like the two of us are golden, are gold. You see, we'll do you good, so take a chance, take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. We'll do you good, 'cause I am golden, I'm golden. You're not really looking for a friend, so you're the type for me. Never thought that loving would be easy, but it's all for free. Won't cost a thing, so it's sure worth a try, though.
เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็เป็นยุโรปแบบไทยหน่อยๆไทยปะก็อยู่ที่ไทยอะแหละเออแต่ให้ถ่ายออกมาเป็นแบบสไตล์ยุโรปยุโรปเฮ้ยแต่รูปที่ได้มาก็สวยนะ
เพราะอะไรคะ
แบบสวยเยี่ยว
อุ้ย
เลิศ
เลดหรอเลดปะเนี่ย
ติดติดมาติดมาคลิปนี้เรามีแจก preset กันด้วยนะครับก็เป็น preset warm brown warm brown นะครับก็
ใช้กับอันนี้ป่ะคะ
ใช่ Lightroom Lightroom ในมือถือแล้วก็ Lightroom ในในคอม
ก็คือที่จะแต่งรูป
ใช่
อ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลย
ถูกต้อง เดี๋ยวรอดู ใช่วันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เฟรนมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไปแล้ววันนี้ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้ดีเลย
พี่เปิดแอร์ให้หนูได้ป่ะคะ
อันนี้ก็อยากเปิดแอร์เหมือนกัน
เมืองหนาวปะ
เมืองหนาวสุดๆหนาวเป็นหยดเลยเนี่ยกู โอ้โห